สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน MV บอกต่อนะคะ สัปดาห์นี้ส้มโอจะมาแนะนำ MV เพลง Light Switch นั่นเองนะคะ ก็คือสวิตช์ไฟเนี่ยแหละค่ะ ปิด off on ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันเนี่ยแหละนะคะ เป็นเพลงของ Charlie Puth นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็ปล่อยกันมาในช่วงประมาณวันที่ 20 กว่านิดๆนะคะของเดือนมกราคมนะคะ เพลงนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของการออกกำลังกาย เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ แต่ว่าเนื้อหาเพลงเนี่ยพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประมาณว่าเธอทำให้เราหลงรัก อยากให้ทำอะไรก็ทำเหมือนแบบเปิดปิดสวิตช์เราได้ เนื้อหาใน MV เนี่ยประมาณว่าตอนแรกอะ Charlie Puth เขาก็มาแบบว่าหัวฟูๆหนวดเยอะๆ แล้วตัวอ้วนๆ กินแบบว่าขนมอะไรอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ดูทีวีอยู่แล้วก็มีเทรนเนอร์เนี่ยพุ่งออกมานะคะเทรนเนอร์ที่เขาสอนออกกำลังกายเนี่ยแหละค่ะพุ่งออกมาจากทีวีแล้วก็คือลากนะคะ Charlie Puth เข้าไปให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะออกกำลังกายรักสุขภาพกันมากขึ้นนะคะตัดผมโกนหนวดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะไปง้อสาวอะไรประมาณนี้นะคะใครที่อยากไปดูความน่ารักนะคะก็สไตล์เพลงเป็น Charlie Puth เช่นเคยนะคะก็ลองเข้าไปดูเพลงนี้กันนะคะ Light Switch ค่ะ